สวัสดีทุกคน เห็นหรือยัง ว่าวันนี้เรามีอะไรบ้าง มีกล้อง1กล้อง2นะจ๊ะวันนี้ โอ๊ย เลิศเกิน ก็คือวันนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่คิดว่า เอ้ย อยากทำตั้งแต่แรกๆคือแบบ ถ้ามีช่องอะต้องทำวันนี้ลงแน่นอน ซึ่งก็คืออะไรคะ ทำสไลม์ ดีใจอะ มาเริ่ม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่การแนะนำอุปกรณ์ของเราก่อนว่าเรามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กาว อันนี้เราใช้เป็นกาวขุ่นนะคะ อุ้ยฟินนะอีดอก คือ นี่แหละ นี่แล้วก็มีกลีเซอรีนบอแรก ซึ่งคือจริงๆแล้วอ่ะ ก็มีความว่าคิดอยู่แหละว่าจะทำคอนเทนต์นี้ แต่ว่าก็ไม่ได้ไปซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรไง แต่ว่าวันนั้นน่ะเผอิญได้ไปร้านขายของชำแล้วเขามีทั้งแบบกาวขุ่นทั้งกลีเซอรีนบอแรก ก็เลยแบบโอเค ได้เดี๋ยวซื้อเลยแล้วเดี๋ยวทำเลยอะไรอย่างงี้ ต่อไปแล้วก็มีน้ำ เราจะเอาน้ำอันนี้มาทำเป็นน้ำยาทำสไลม์ของเรา แล้วเราก็จะมีขวดเปล่าอีกอันนึงที่ทำตำหนิไว้แล้ว เพราะว่าจะได้ไม่มีคนมากินน้ำยาทำสไลม์ของเรา แต่กินไปมันก็ไม่น่าจะตุยนะ เพราะว่า มันเหมือนเอาไว้รักษา อะไรในช่องปากอยู่แล้ว นี่ไง ทาลิ้นเป็นฝ้าขาวเนี่ย กินไปก็ไม่ตุย แต่ไม่กินดีกว่าเนาะ เราก็จะมีอุปกรณ์ก็คือช้อนกับภาชนะของเรา นี่ แล้วฉันก็จะแนะนำว่าวันนี้ฉันเอา อะไรมาจากห้องน้ำของฉันบ้าง ซึ่งก็คือนี่จ้ะ นี่ ครีมอาบน้ำจอห์นสัน แล้วก็นี่ขาดไม่ได้ ครีมอาบน้ำบีไนท์ import จากห้องน้ำกูเอง คือยังมีความแบบว่าเลอะๆเลอะๆบ้าง เพราะว่าใช้จริงเกิน แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ กูหามาแทนโลชั่นนะทุกคน ก็คือโกแฮ โกแฮ ก็คิดว่ามันน่าจะแบบพอที่จะเป็นโลชั่นให้เราในวันนี้ได้นะคะ มาเริ่มกันที่การทำน้ำยาทำสไลม์ก่อนเลย นี่เราต้องใช้อันนี้ใช่ไหมล่ะ นี่ เขาไปดูสูตรมา สูตรเมื่อ8ปีที่แล้ว เขาบอกว่าให้ใช้อันนี้1ขวด แล้วก็น้ำ4อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกัน เฮ้ย ทำในนี้ได้หรอ ไม่ ฉันจะทำในนี้ เพราะว่าอันนี้เอาไว้ทำสไลม์ เดี๋ยวมันจับตัวเป็นก้อน ปึ๊บ ขวดนี้ฉันก็ไปเอามาจากแม่ฉันเหมือนกัน เป็นขวดเปล่าที่ ดูดีมาก คือตอนเด็กๆอะ ช่วงที่แบบกลีเซอรีนบอแรกมันมาใหม่ๆอะคือมันดูจะแบบ เป็นสารพิษที่แบบน้อยที่สุดอะเพราะว่ามันเป็นยาใช่ไหมถ้าเป็นบอแรกเฉยๆอะมันก็จะแบบ เฮ้ยมันเป็นสารพิษนะแกจะเอามาใช้เอามาทำสไลม์เล่นหรอทุกคนก็เลยแบบตอนที่มีกลีเซอรีนบอแรกมันก็เลยหาซื้อยากมากคือฉันไม่เคยได้ซื้อกลีเซอรีนบอแรกเลย คือตอนนั้นจำได้ป.5 เพื่อนก็จะเป็น feel ว่าแบบเฮ้ยวันนี้ซื้อกลีเซอรีนบอแรกมาแล้วแบบ ก็คือเป็น feel ว่าซื้อมาได้กี่ขวดกี่ขวดอะไรก็ว่าไปใช่ไหมฉันก็แบบว่า ก็แอบอยากได้บ้างอะไรอย่างงี้อาจจะมีการฝากซื้อฝากอะไรแต่ว่าฉันก็ไม่เคยได้นะ แอบน้อยนิดนึงแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรตอนนี้ก็มีแล้ว นี่ขวดที่2แล้วก็คือแบบคือทุกคนสรรหามากกับการที่มึงจะทำสไลม์ที่แบบ no ทุกอย่างให้ได้อะ no no ผงตอนแรกมันเป็นผงซักฟอกเว้ย no ผงซักฟอก no บอแรก no อะไรอีกอะ no แป้งเภสัช no กาว no ไข่ขาวอะไรไข่แดงมึงมันมีนะเว้ยคือกูอะไม่ได้พูดเวอร์ มันมีจริงๆ อุ้ยฉันอยากดมอยู่เนาะมันกลิ่นเป็นยังไงอะ ไม่ได้เหม็นขนาดนั้นแต่ก็อุบาทอะนี่ก็เขย่าให้มันเข้ากัน มันจะเข้ากันแล้วแหละ คือจริงๆฉันก็ไม่ค่อยจะอยากจะทำสไลม์ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นของเล่นที่แบบเล่นแล้วมันหมดไปอ่ะมันแบบมันเป็นขยะให้แก่โลกอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่ควรที่จะซื้อมันมาเยอะหรืออะไรอย่างนั้นแต่ว่าฉันก็ทำนิดหน่อยแล้วกันเพื่อแบบ fulfill แบบ inner child ตัวเองที่ไม่เคยได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ทำสไลม์นี่เดี๋ยวเราเอากาวลงมาเทลงในนี้ อัตราส่วน อาจจะไม่มีอาจจะเทไปเลย เดี๋ยวทำไม่เยอะทุกคนอาจจะทำครึ่งหนึ่งของอันนี้หรือใช้หมดเลยดีอะเพราะว่าก็ไม่ได้เอากาวไปทำอะไรอยู่แล้วอุ้ยอันนี้ก็เยอะแล้วนะพอแล้วแหละพอแล้วเดี๋ยวจะเอาสไลม์เนี้ยไปใช้ต่อก็คือเอาไปทำความสะอาด iPad หรือ iPad มันจะมีแบบร่องๆรูๆใช่ไหม iPad อยู่ตรงนี้พอดีเอาโชว์ให้เห็น นี่มันจะมีร่องๆรูๆตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะเอามาทำความสะอาด นี่เราก็ได้แล้วกาวของเรา นี่เดี๋ยวเราจะใส่ สิ่งนี้ ลงไป อัตราส่วนคือ1ปั๊ม 1ปั๊มนะคะแล้วก็เอ้ยคนก่อนคนก่อนดิ คนก่อน คือครีมอาบน้ำอันเนี้ยเฮ้ยมันดูน้อยไปปะเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกคือครีมอาบน้ำอันเนี้ยเป็นครีมอาบน้ำที่กลิ่นหอมมากแล้วฉันก็แบบ ฉันก็มีใช้แล้วมันก็ คือมันแบบมันโลนึงอะทุกคนมัน1,000 มิลอะ ก็ใช้ไปเหอะยังไม่หมดสักที ขอดมได้ไหม แค่กลิ่นกาวอะ ใส่ลงไป1ปั๊มก็ได้มั้ง1ปั๊มมันเยอะไปไหมอ่ะ1ปั๊มแล้วกันอะ สมัยก่อนเนี่ย ฉันก็เป็นเด็กสลามใน IG อะที่จะชอบเหมือนแบบว่าไปทักขอซื้อสูตรสลามโหกูชอบมากเลยอะขอซื้อสูตรสลามคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็จ่ายผ่านสลิปไอ้เหี้ย สมัยยังไม่มี True Money Wallet นะคะคือจ่ายผ่านสลิป ซึ่งตอนนี้กูก็ยังงงอยู่ว่ามันทำงานยังไงวะการจ่ายผ่านสลิปเข้าสลิปไปทำอะไรเติมตังค์เติมเงินโทรศัพท์ โห พูดถึงเติมเงินโทรศัพท์สมัยก่อนนี่ยังใช้แบบขูดนะคะเอาเหรียญขูดแล้วก็เติมเงิน สมัยนี้ก็ไม่มีอะไรแบบนั้นแล้วเนาะ กูลืมไปแล้วนี่ว่ากูเคยขูดเพื่อเติมเงินอะคนเฮ้ยมันกลัวมันติ๊กขึ้นอะ ติ๊กขึ้นนะเนี่ย เนี่ยมีความเชื่อว่ากาวขุ่นมันจะฟินกว่ากาวใสเว้ย อะถึงเวลาหรือยัง ที่เราจะนี่ผสมน้ำยาทำสลาม1ช้อนก่อนนะคะ ปิ้วเอาคนอุ้ย ความรู้สึกที่ไม่รู้สึกมานาน อุ้ยทำไมใส่แค่1ช้อนแล้วมันติ๊กขนาดนี้แล้วอะ ทุกคนฉันแอบกลัวนิดนึง เฮ้ยมันเป็นสลามเร็วปะเอาดีๆฮะคือใส่แค่1ช้อนได้แล้วเหรอ เอ้ามันจบเร็วปะ เฮ้ยนี่ทุกคนมันจับตัวเป็นก้อนแล้วอุ้ย keyword จับตัวกันเป็นก้อนไม่ได้ยินมานานแค่ไหนแล้ว อุ้ยมัน ฉันว่ามันยังต้องใส่เพิ่มเว้ย มันยังไม่ได้ขนาดนั้นใส่เพิ่มอีกครึ่งช้อน นิดเดียวโอ เคนิดเดียวก่อน นิดไปเปล่าวะ เฮ้ยไม่มันได้ เหนื่อยมันเหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> เวลาทำเยอะๆแต่ก่อนทำยังไงอะ มันเหนื่อยเหมือนกันนะอ้าวยังไม่ได้อีกอะต้องใส่อีกอะไม่ใจร้อนไม่ใจร้อน โอเค เดี๋ยวแก้ไม่ได้ ดูดิดูดิ ได้ยังอะเมื่อไหร่จะได้อะ โอ้เหนื่อยอะ อุ้ยเยอะไปปะเนี่ยกลัว อุ้ยกลัวมันได้แล้วอันนี้ได้จริงแหละเฮ้ย ลืมใส่เลยลืมใส่โกแฮ ใส่ตอนเสร็จแล้วกัน นี่เราต้องทำอันนี้ดูดมันออกมาให้หมดจาก ข้างๆภาชนะ เฮ้ยมันได้แล้วว่ะเฮ้ย มันได้แล้ว ตื่นเต้นนิดนึงอ่ะ เฮ้ยฉันชอบให้มันแข็งกว่านี้ ฉันชอบให้มันแข็งกว่านี้มันยังเหมือนเหลวๆไปหน่อยฉันใส่ B9 ดีกว่า B9 คือคำตอบ นี่เราจะเอามือมาเฮ้ยมึง ถ้ามันติดทำยังไงอะเดี๋ยวคนหาว่ากูเล่นสลามไม่เป็น กูเล่นสลามเป็นนะเว้ยแต่ไม่ได้เล่นนานนะมันก็ต้องปรับตัวก่อน เฮ้ยมันเริ่มแข็งแล้วเฮ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าฝรั่งเขามีความแบบ slime hand อะเข้าใจใช่ปะเป็น feel ว่าแบบคนเล่นสลามเป็นกับคนเล่นสลามไม่เป็นอะ แต่จะสาธิตให้ดูว่าคือถ้าคนที่เล่นสลามไม่เป็นอะมันจะติดมือเยอะมากเลยเว้ยแบบ มันจะแบบ สลามติดมือมันไม่ได้ติดมือเว้ย มึงแค่เล่นสลามไม่เป็น แล้วฝรั่งเขาก็มีอะไรแบบนั้นเหมือนกันถ้าคนเล่นสลามเป็นเขาจะแบบ oh you have slime hand นะเว้ย แผ่บาง เอ้ยยังไงล่ะ ยังไงล่ะ เขาไม่ใช่เล่นๆนะคนเนี้ย ดมกลิ่นได้ปะ กลิ่นแม่งแปลกมากเลยอะแอบทุเรศนิดนึง เฮ้ยถึงเวลาหรือยังล่ะที่เราจะ เฮ้ยมันไม่มีเสียงเลยอะเฮ้ยกู เสียเซลล์แล้วเนี่ย เฮ้ย เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะตัวจริงเว้ย นี่เดี๋ยวกูทำให้สลามมัน Instagrammable กูรู้เว้ยว่ามันเป็นยังไงแต่กูไม่รู้กูจะทำได้ไหมนะคือเห็นเขาทำบ่อยมากเฮ้ยมันพังแล้ว เนี่ยมันต้องยืดแบบนี้ก่อนเว้ย มึง <laughs> กูทำ มันต้องยืดแบบนี้ก่อนเนี่ยให้มันเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย โอ๊ยโอ๊ยเฮ้ยของตก นี่เขาก็จะแบบอย่างนี้เว้ยแล้วเขาก็จะม้วนม้วน นี่อย่างนี้เนี่ยปกคลิปมันต้องเป็นปกคลิปอย่างนี้เว้ยปกคลิปสลามแบบนี้แล้วเขาก็จะเหมือนแบบ นี้ นี่แล้วนี่ต้องยืดยืด ยืดยืด ยืดเอาลงมาแล้วไงต่อขยำเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะว่ากูตัวจริงกูเป็นเด็กสลามในไอจีจริงๆคือมันน่าภูมิใจเหรอการเป็นเด็กสลามในไอจี เฮ้ยสนุกอะ เฮ้ยสลามกูนูดีเหมือนกันนะเว้ย ขายสูตรขายสูตรแล้วก็คือแบบตอนเด็กๆอะฉันนะชอบดูมากพี่แพรวพลอยฉันซื้อสลามเขาด้วยนะเว้ยพี่แพรวพลอยฉันซื้อสลามเขาที่เดอะมอลล์บางแค ก็คือพี่แพรวพลอยฉันซื้อสลามเขามันมีสลามอะไรอะโซดาอะไรไม่รู้อะมันชื่ออะไรอะโซดาอะไรหรือเปล่า เออที่มันเป็นสลามใสอะแล้วมันก็จะมีสลามขุ่นใช่ไหมเฮ้ยทุกคนเอาจริงๆทุกคนได้ยินเสียงไหม ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงสลามอะเฮียกูถอดไมค์แป๊บทุกคนต้องได้ยินเสียงสลามนะเว้ยกูวางไมค์ไว้ตรงนี้ได้ปะล่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวพูดให้ดัง ก็คือสมัยก่อนนะมันก็จะมีใช่ไหมแบบ เขาก็จะเอาไปลงขายตามร้านแบบก็เป็นร้านขายสลามขายอะไรอ่ะ แล้วกูก็ไปซื้อแล้วอันนึงมันประมาณแบบกระปุกหนึ่งอะเท่าเนี้ย ประมาณแบบ60หรือ80เนี่ยแหละซึ่งเอาจริงก็ แอบแพงนะสมัยนั้นด้วยอะไรเงี้ยแต่มันสนุกมากมันแบบมันเนื้อมันดีมากคือแบบ กูไม่คิดมาก่อนเลยว่าสลามมันจะเนื้อดีได้ขนาดนั้นจริงๆในชีวิตแบบ แล้วก็มีสลามแบบ สลามขุ่นด้วยแต่ตอนนั้นอะกูอะไปแล้วที่ร้านมันมีของแค่สลามใสกูก็เลยแบบ กูก็ได้เล่นแค่สลามใสอะแล้วแบบสลามของพี่ยายายากูอะไม่เคยได้ซื้อเลยแบบสลามโรตีมัตตบะเฮ้ยหรือมันเป็นของพี่แพรพลอยวะนั่นแหละมึงแต่เป็นว่าแบบ กูไม่เคยได้ซื้อเลยอะกูเสียใจอะเพราะตอนนั้นอะแบบการซื้อออนไลน์มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นไงมันไม่ได้ง่ายขนาดวันนี้มันก็ต้องไปซื้อหน้าร้านเท่านั้นเข้าใจใช่ไหม มันไม่มี True Money Wallet หรือแบบเฮ้ยจะให้แม่โอนเงินซื้อของเล่นให้เราหรอมันก็แบบไม่ได้แล้วสลามกว่ามันจะชิปปิ้งมาถึงบ้านมันละลายหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้ เดี๋ยวเราจะไปปิดคลิปด้วย ASMR กัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืม ไลค์ด้วย Subscribe ด้วย เมนด้วยเมนก็ DM IG มาก็ได้แล้วก็บอกว่าชอบคลิปไหมชอบคลิปตรงไหนหรืออะไรยังไงเมนเยอะๆทุกคนจะได้มีกำลังใจ
จะได้มีกำลังใจในการทำต่อ
นะคะ บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันใหม่นะ